สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ moaw พอดแคสต์นะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าจินนี่ในจิตใต้สำนึกของท่านฟังนะครับหรือของคุณนั่นเองนะครับ ในหนังสือเล่มที่8นะครับตอนที่5นั่นเองนะครับเมื่อจิตใต้สำนึกคาดหวังบางสิ่งมันจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นนั่นเอง อย่างที่บอกครับว่าผมอยากจะพูดเกริ่นณตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าผมอยากให้ท่านฟังทุกท่านเนี่ยใช้วิจารณญาณนะครับผมไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ลี้ลับจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ อยากให้เชื่อแบบอย่างละครึ่งนะครับแล้วก็ถ้า ฟังเป็นนิทานก็ได้นะครับแต่ ตลอดชีวิตที่ผมผ่านมาเนี่ยผม ใช้ข้างในล้วนๆเลยในการทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ ผมเข้าใจครับว่าคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็เกิดมาในสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันแต่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของผมก็คือต่อให้ผมเกิดในที่แบบไหนหรือสถานที่แบบไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเราคุยกับจิตใต้สำนึก ได้หรือสามารถสื่อสารกับข้างในได้หรือทำให้เราเข้มแข็งได้เนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับผมว่ามาเข้าเนื้อหาหนังสือเล่มนี้กันดีกว่านะครับก็คือ โปรแกรมใหม่ๆครับที่จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมรับเนี่ยต้องได้รับการบำรุงเลี้ยงนะครับเมื่อตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกเนี่ยจำเป็นต้องทำซ้ำนะครับการปรับสภาพบ่อยๆจนกว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยจะยอมรับอย่างสมบูรณ์แบบนะครับหลังจากที่ได้การยอมรับแล้วเนี่ยควรจะทำซ้ำโปรแกรมนั้นเป็นระยะ หนึ่งนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าโปรแกรมนั้นนะยังคงโดดเด่นอยู่นะครับอารมณ์เหมือนถ้าหากท่านฟังเนี่ยเคยไปยิมเนาะจะมีคนที่เล่นกล้ามหรือเล่นซิกแพคเนี่ยก็ เขาไม่ได้แค่ทำแค่วันเดียวนะเขาทำมาเป็นเดือนเป็นปีนะครับกว่าจะได้แบบขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ครับการแนบอารมณ์เข้ากับข้อเสนอแนะครับทำให้คำแนะนำครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นคืออารมณ์ก็คือเป็นพลังนั่นเองนะครับในจิตใต้สำนึกของเรา ท่านฟังเนี่ยต้องใช้มันเพื่อเขียนโปรแกรมจิตใต้สำนึกของท่านฟังให้ประสบความสำเร็จนิ่ง จิตสำนึกเนี่ยจะดำรงอยู่ตามเวลาที่ เรารู้คืออดีตปัจจุบันและอนาคตนะครับส่วนจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจะมีชีวิตอยู่เพียงปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ระหว่างที่ท่านฟังเข้าไปเนี่ยเสียงของผมเนี่ยมันก็คล้ายๆกับวินาทีต่อวินาทีนะครับก็คือวินาที2วินาที3แล้วก็4 5 6ไปเรื่อยๆนะครับคือ วินาที2เนี่ยอาจจะเป็นอดีตแล้วส่วนวินาทีนี้อาจจะเป็น40 41นี่คือปัจจุบันนะครับก็คล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับในจิตใต้สำนึกนั่นเองอดีตเป็นเพียงความทรงจำครับเป็นความทรงจำในปัจจุบันและอนาคตเป็นเพียงการคาดการณ์ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อไปนี้ครับจะอธิบายความสำคัญของการใช้การปัจจุบันนะครับฉันจะมีความสุขหมายถึงจิตใต้สำนึกบอกท่านฟังไม่มีความสุขแล้วแต่ท่านฟังจะมีความสุขในอนาคตประการแรกเนี่ยอนาคตไม่เคยมาถึงดังนั้นครับอย่าขอสิ่งใดในอนาคตอนาคตเหมือนกับแครอทที่ยื่นออกมาตรงหน้านะครับเหมือนกับเคยเห็นรูปไหมที่แบบเป็นกระต่ายแล้วก็มีแครอทเหมือนไม้เสียบหรือน้องลาอะไรเงี้ยนะครับเป็นการ์ตูนสมัยเด็กๆนั่นแหละผมว่าคงเคยเห็นอยู่นะครับก็คือ อนาคตก็เหมือนกับแครอทที่ยื่นออกมาต่อหน้านะครับใครบางคนเหมือนมีอะไรไล่ตามแต่ไม่เคยจับได้นะครับประการที่2คือความหมายโดยในของการที่ไม่มีความสุขคือเป้าหมายที่มอบให้จิตใต้สำนึกของท่านฟังเนี่ย ท่านฟัง ให้กับจิตใต้สำนึกของท่านฟังนะครับจิตใต้สำนึกของท่านฟังเนี่ยมีหน้าที่ทำให้ท่านฟังเนี่ยไม่มีความสุขนะครับ วลีที่ถูกต้องจะอยู่การรับปัจจุบันนะครับก็คือฉันมีความสุขนะครับแต่ คุณบอกว่าสุนัขเลี้ยงของ คุณเนี่ยเพิ่งตาย แสดงว่าท่านฟังสอบตกทันทีนะครับเหมือนอะไรที่ เข้ามาแทรกแซงในวินาทีนั้นนะคือสอบตกทันทีนะครับหรือได้รับคำเชิญจาก ดารา คนดัง แล้วไม่มีความสุขอันนี้ก็สอบตกเหมือนกันนะครับโอเคแล้วครับก็คือถ้าท่านฟังต้องการหลุดพ้นจากความซึมเศร้าหรือ เศร้าโศกหรือเสียใจนะครับท่านฟังต้องพูดและคิดว่าฉันมีความสุขแล้วตอนนี้ ก็คือคำว่า now นะครับ I am happy now นั่นเองนะครับมีความสุขตอนนี้นะครับ จะเป็นเป้าหมายที่มอบให้จิตใต้สำนึกท่านฟังทันทีนะครับ ผมชอบของพระอะไรนะหลวงพ่อประโมทเนาะอยู่กับปัจจุบันขณะนะครับคล้ายๆงั้นเลยนะครับเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยไม่ว่าท่านฟังเนี่ยจะรวยจนหรือ อาชีพไหนๆเนี่ยท่านฟังสามารถสำเร็จในชีวิตณวินาทีนั้นทันทีนะครับเมื่อ เราเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกแล้วนะครับ การสื่อสารประสาททางเดินได้ทั้งสองทางจากจิตใจสู่ร่างกายและจากร่างกายสู่จิตใจเมื่อ จิตใต้สำนึกของท่านฟังเนี่ยยอมรับแนวคิดเรื่องความสุขข้อความนั้นจะถูกส่งไปยังเซลล์ในร่างกายของท่านฟังร่างกายจะตอบสนองด้วยการแสดงความสุขนะครับการใช้การรับปัจจุบันเนี่ยอาจจะดูอึดอัดนะครับสำหรับจิตสำนึกจิตสำนึกนี่คือ คนมีตานะครับคือมองเห็นนะครับแต่ก็จะเป็นตัวอย่างเช่นเมื่อท่านฟังตั้งโปรแกรมนาฬิกาปลุกทางจิตนะครับท่านฟังพูดกับตัวเองว่าฉันจะตื่น 7 โมงเช้า ไม่ใช่ฉันจะตื่นตอน 7 โมงเช้านะครับก็คือ จิตใต้สำนึกเนี่ยจะยอมรับแนวคิดเดียว ให้เป็นจริงได้ตลอดเวลามากกว่า1แนวคิดนั่นเองความคิดนิสัย โปรแกรมสามารถจัดเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกในเวลาเดียวกันได้แต่มีเพียงแนวเดียวกันเท่านั้นนะครับที่มีผลผูกพันดังนั้นครับเมื่อจิตใต้สำนึกรับรู้ว่าแนวคิดนั้นเป็นจริงแนวคิดนั้นจะพาและชักนำและครอบงำการกระทำของท่านฟัง จิตใต้สำนึกจะยอมแพ้ต่อแนวคิดที่โดดเด่นก็ต่อเมื่อแนวคิดที่แข็งแกร่งกว่า เป็นฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง ก็คือแบบฝ่ายตรงข้ามเนี่ยชนะนะครับสิ่งสำคัญคือไม่สามารถขจัดแนวคิดนั้นออกไปและมันจะฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของท่านฟังและเมื่อจิตใต้สำนึกของท่านฟังเนี่ยไม่ลืมใช่ไหมครับแนวคิดเชิงลบก็จะถูกครอบงำด้วยแนวคิดเชิงบวก ที่แข็งแกร่งกว่าข่าวดีก็คือ ไม่จำเป็นต้องรู้ที่มาที่ไปของแนวคิดที่ต้องเอาชนะด้วยพลังบวกเท่านั้นนะครับลองจินตนาการว่าท่านฟังมีความสมดุลมาก กางแขนทั้งสองออกไปข้างหน้านะครับและขนาบกับพื้น ทีนี้เมื่อเราขนาบกับพื้นใช่ไหมครับแต่ละมือของท่านฟังเนี่ยถือจาน ทรงตัวลองนึกภาพว่าท่านฟังเนี่ยเป็นคนที่มีความสมดุลนะครับเหมือนกับ พลิกพร็อพนะครับเหมือนกับคล้ายๆคนที่เล่นมายากลเล่นจานที่แบบเหวี่ยงจานประมาณและคือความสมดุลทันทีที่สิ่งใด วางในจานใบเดียวกันทุกอย่าง จะหล่น ลงมา ใช่ไหมครับก็คือความสมดุลเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับก็คือเหมือนกับทำยังไงให้ได้ให้แนวคิดเนี่ยเป็นระนาบเดียวกันเหมือนกันเชื่อมต่อกัน ไม่มีความคิดเชิงลบแม้แต่นิดเดียวเข้ามาแทรกแซงโดยเด็ดขาด พอจะเข้าใจไหมครับ ทีนี้ครับแต่ละแนวคิดที่เชื่อมโยงที่ท่านฟังมีเกี่ยวข้องกับท่านฟังเนี่ยในเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาหรือมือที่เราถือถาดอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราถืออยู่ทั้งหมดนะครับแนวคิดเชิงลบและมือซ้ายที่ถือถาดสำหรับแนวคิดเชิงบวกเกี่ยวกับตัวท่านฟังใช่ไหมครับความสมดุลเนี่ยก็จะพลิกไปทางใดทางหนึ่งขึ้นอยู่กับแนวคิดที่โดดเด่น นะครับถ้าหากจะยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนตอนสอบก็ได้อะถ้าตอนสอบเนี่ยจะชัดเจนที่สุดแนวคิดไหนมากกว่ากันถ้าเราสอบได้มันก็จะทำได้ถ้าแนวคิดที่เราไม่ได้อ่านหนังสือสอบไม่ได้ก็คือสอบไม่ได้คล้ายๆอย่างนั้นเลย สมมติว่าท่านฟังถูกเลี้ยงดูมาในสภาพแวดล้อมของครอบครัวที่ดีพ่อแม่ของท่านฟังเนี่ยให้ความรักเต็มที่และการเลี้ยงดูของท่านฟังเนี่ยมากมายมีเงินมีทองใช้ตลอดตอนเด็กๆภาพลักษณ์ที่ท่านฟังพัฒนาขึ้นคือความสุขุมและความมั่นใจในตัวเองเยอะมากซึ่งผมยอมรับว่าผมไม่มีแบบนั้นนะครับผมเพิ่งมาสร้างใหม่นะครับดังนั้นครับแนวคิดเชิงบวกเหล่านี้จะอยู่ทางด้านถาดซ้ายนะครับและด้านซ้ายของท่านฟังเนี่ยก็จะ ลดลง คงอยู่ เมื่อท่านฟังเนี่ยเติบโตขึ้นใช่ไหมครับอย่างมั่นใจในตัวเองนั่นเองนะครับก็คือมันก็จะเติบโตไปกับท่านฟังนั่นแหละเมื่อเรามีอะไรที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่เด็กนะครับในทางกลับกันครับ สมมุติว่า จอห์นถูกเลี้ยงดูในสภาพแวดล้อมที่ครอบครัวไม่สมบูรณ์แบบจอห์นถูกโจมตีด้วยสิ่งเร้าเชิงลบเกี่ยวกับตัวเขาเองเหมือนผมเลยนะครับผมนี่คือตัวกรณีนี้นะครับเหมือนกับคุณไม่ดีเลยคุณแบบแย่เลยอะไรเงี้ยนะครับผมโดนประจำตอนเด็กๆนะครับ คุณไม่มีค่าเลยนี่ก็คือคำที่ผมโดนประจำตั้งแต่เด็กคุณเป็นเด็กไม่ดีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับคุณไม่เคยทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับคุณไม่เคยเรียนรู้เลยเป็นเวลา20ปีที่เขาอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมครอบครัวซึ่ง โดนกระทำแบบนี้ตลอดเวลาการทำซ้ำเมื่อได้รับคำสั่งเชิงลบเหล่านี้ส่วนใหญ่มักจะกล่าวด้วยความโกรธหรือเสียดสีด้วยอารมณ์นะครับ หลายปีต่อมาครับจอห์นรู้ทันจิตใต้สำนึกของเขาเขาเป็นคนที่ฉลาดมีการศึกษาและหน้าตาดี แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่ทราบสาเหตุเขาจึงมีความภาคภูมิใจในตัวเอง นะครับก็คือวงเล็บจิตใต้สำนึกนั่นแหละนะครับ เมื่อจิตใต้สำนึกและ จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยขัดแย้งกันจิตใต้สำนึกเนี่ยจะชนะเสมอนะครับจำไว้เลยนะครับหากต้องการเปลี่ยนความภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ย ให้เป็นความมั่นใจในตัวเองเนี่ยจอห์นไม่จำเป็นต้องตัดสินใจว่าเขามีความภูมิใจในตัวเอง เพียงใดเขาเพียงแค่ต้องเอาชนะแนวคิด เรื่องความภูมิใจในตัวเองด้วยความสุขุมและความมั่นใจในตัวเองเท่านั้นเขาจะต้องแสดงภาพความมั่นใจเชิงเดียวกันที่ดีต่อสุขภาพและสร้างความนับถือให้กับตัวเขาเองเขาจะต้องป้อนถาดให้สมดุลด้านซ้ายจนกว่าวันหนึ่งความสมดุลเนี่ยจะพลิก และชนะนั่นเองนะครับจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยได้ยอมรับแนวคิดเชิงบวกแล้วตอนนี้ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยเป็นแนวคิด ที่ เป็นหลักของกระทำของจอห์นนะครับเป็นหลักแนวทางเดียวของจอห์นที่เขาทำอยู่ทุกๆวันนะครับจอห์นได้เผชิญกับการยืนยันเชิงลบเป็นเวลาหลายปีใช่ไหมครับเขาจะเอาชนะสัญลักษณ์เชิงลบนี้ซึ่งสะสมมาหลายปีในเวลาอันสั้นได้อย่างไรนะครับผมมีคำตอบนะครับเขาสามารถเร่งกระบวนการโดยการเขียนโปรแกรมใหม่ทั้งหมดโปรแกรมเชิงบวกในฐานะแอลฟาโดยใช้วิธีการที่ อธิบายไว้ในเรียนในหนังสือเล่มนี้นะครับในบทต่อๆไป นายแพทย์วิลเลียมแกสเซอร์นะครับเขียนหนังสือเรื่อง School Without Fear จำไม่ได้เดี๋ยวผมขอนึกแป๊บนึงนะหนังสือเรื่อง School Without Future นะน่าจะประมาณนี้แหละนะครับเสนอแนวคิดที่นำไปใช้ในโรงเรียนครับเขาแนะนำให้เน้นย้ำเชิงบวกและขจัดความคิดเชิงลบเขาเสนอแนะว่าอย่าประณามครูและคะแนนสอบตกเขาถือว่าเด็กๆจะสำเร็จการศึกษาด้วยการนับถือตัวเองมากขึ้นและพวกเขาจะได้เรียนรู้เร็วขึ้นง่ายขึ้นและมีความสุขแนวคิดนี้มีข้อดีมากมายครับแต่ระบบโรงเรียนของเขาเนี่ยไม่ยอมรับนะครับ เทคนิคการสอนนี้ไม่ได้ใช้กับลูกหลานของเรานะครับแต่ใช้กับฝูงสัตว์นะครับผมบอกเลยว่าทำไมการศึกษา ถึงไม่เข้าถึงจิตใต้สำนึกนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกครับว่าผมเนี่ยจะเป็น channel แปลกๆนะครับยอมรับว่าผมเนี่ย ฉีกและแหวกแนวมากในการที่มาทำเรื่องลี้ลับในจิตใจมนุษย์แล้วก็สิ่งลี้ลับบนโลกใบนี้นะครับและจักรวาลใบนี้นะครับยอมรับว่า เวลา ผมมาถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่าความสุขที่สุดในชีวิตและความสำเร็จที่สุดในชีวิตเนี่ย มันอธิบายไม่ได้นะผมบอกเลยว่ามันอธิบายไม่ได้ว่าความสำเร็จมันเป็นยังไงหน้าตาแบบไหนความสุขของผมเป็นยังไงหน้าอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่ผมอยากจะยืนยันเลยก็คือหนังสือที่ผมเอามาทุกเล่มเนี่ยเป็นบันไดก้าวไปสู่ที่นั่นนะครับ อย่างที่บอกครับว่าเป็น The Original and Bestseller Genius Guidebook นั่นเองนะครับทีนี้ครับ เทคนิค ที่เขาบอกนะครับที่เราเรียนอยู่ในเมืองไทยหรือเมืองนอกก็แล้วแต่เนี่ยเขาใช้กับฝูงสัตว์นะครับแต่จะประสบความสำเร็จได้มากที่สุดเมื่อพวกเขาเนี่ยพลิกเฉยต่อพฤติกรรมเชิงลบจากสัตว์และส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวก กับมันนั่นเอง ดร.สกินเนลครับนักจิตวิทยาชื่อดังเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกเทคนิคนี้นะครับในบทเรียนที่แล้วครับท่านฟังเนี่ยได้เรียนรู้ว่าจิตใต้สำนึกคือคอมพิวเตอร์ที่แสวงหาเป้าหมายไม่ว่าจะมีเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่นะครับจิตใต้สำนึกเนี่ยจะพยายามทำให้สำเร็จ ความคาดหวังที่จริงใจคือเป้าหมายที่มอบให้กับจิตใต้สำนึกของท่านฟังและสามารถระบุกฎได้เมื่อจิตใต้สำนึกเนี่ยคาดหวังบางสิ่งเมื่อมันทำให้มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปนี้ครับเป็นตัวอย่างอาสาสมัครที่ได้รับวัคซีนวัณโรคจากเข็มฉีดยาสีแดงที่แขนขวา สาเหตุของวัณโรคสีแดงเนี่ยจะทำให้บวมนะครับส่งผลต่อทุกคนที่แขนขวาเกิดอาการแดงบวมตามที่คาด ไว้ในเวลาเดียวกันอาสาสมัครได้รับการฉีดยาฉีดวัคซีนที่แขนซ้ายด้วยสารละลายเกลือจากกระบอกนะครับเป็นน้ำเกลือนะครับเป็นน้ำเกลือธรรมดานะครับ ฉีดสีเขียวไม่มีปฏิกิริยาใดๆครับเกิดขึ้นที่แขนซ้าย ที่คาดไว้นะครับหลังจากที่ฉีดวัคซีนเป็นเวลา3เดือนครับวัณโรคและสารละลายเกลือกลับกันนะครับในกระบอกยาสีแดงและสีเขียวเนี่ยโดยอาสาสมัครไม่ทราบเลยนะครับ เมื่อพวกเขาได้รับการฉีดวัคซีนด้วยสารละลายสลับกันตามที่อาสาสมัครคาดหวัง แขนขวาจะมีปฏิกิริยาเป็นรอยแดง และบวม ในขณะที่แขนซ้ายเนี่ยไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยตรงกันข้ามกับ วิทยาศาสตร์การแพทย์ร่างกายจะตอบสนองตามความคาดหวัง จริงๆ จริงๆนี่ผมว่าเป็นเรื่องจริงเลยถ้าหากได้ฟังคาดหวังให้เป็นโรคอะไรกับร่างกายมนุษย์เนี่ยมันจะเป็นตามอย่างนั้นเป๊ะเลย โอ้วันนี้เราต้องเป็นอันนู่นนี่แน่นู่นนั่นเนี่ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับยิ่งข่าวที่ เชื้อหวัดธรรมดานะครับที่ประโคมกัน ไม่รู้ว่าเสียค่าแอดไปเท่าไหร่เนาะแต่ว่าประโคมมันเยอะมากนั่นแหละผมไม่อยากจะพูดนะผมไม่อยากจะพูดจริงๆแต่ผมรู้ว่ามันเป็นการประโคมมันเหมือนกับ การยิงแอดนะครับผมไม่พูดนะครับมันเป็นโรคอะไรแต่ผมแค่บอกว่ามันเป็นการยิงแอดนั่นเองนะครับ นั่นนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็คือเหมือนกัน เราคาดหวังให้มันเกิดแบบนั้นอะเราก็จะเป็นแบบนั้นจริงนะครับ ถ้าหากท่านฟัง คิดไม่ออก จะไปดีไหมไม่ไปดีกว่าโอเคไปดีกว่านะครับ ความคาดหวังในจิตใต้สำนึกนะครับนักสังคมวิทยาที่ศึกษาวัฒนธรรมในหมู่เกาะ เกอร์เบียนะครับพบว่าการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเนี่ยถือเป็นเรื่องปกติแต่การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเนี่ย ไม่เป็นเช่นนั้น ชาวบ้านไม่ได้ใช้การคุมกำเนิดครับ แทบจะไม่มีใครทราบนะครับการตั้งครรภ์ก่อนแต่งงานวัฒนธรรมที่ฝังแน่นทำให้พวกเขาไม่คาดหวังที่จะตั้งครรภ์จนกว่าจะแต่งงานกัน ท่านฟังอาจจะรู้เรื่องหรือรู้จักเคยได้ยินเกี่ยวกับคู่รักที่ไม่สามารถตั้งครรภ์ได้พวกเขารับเลี้ยงเด็กและไม่นานหลังจากที่ภรรยาท้องเขาอาจจะมีคนแย้งว่าการมีลูกเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อความเชื่อที่เธอ ว่าไม่สามารถเป็นลูกของตัวเองได้นะครับทีนี้ครับย้ำอีกครั้งนะครับความคาดหวังเนี่ยเป็นคำทำนายที่ตอบสนองก่อตัวเองนะครับเหมือนกับยกกรณีที่แล้วนะครับเหมือนหมู่เกาะที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่า หญิงชายนะครับก็คือเป็นแฟนกันแต่ถ้าไม่ถึงวันที่แต่งงานเนี่ยเขาไม่ได้รู้วิธีการคุมกำเนิดนะแต่ เขาจะต้องท้องหลังแต่งเท่านั้นแต่เขาก็คาดหวังให้มันเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆนะครับตอนนี้ครับเราจะตรวจสอบประสบการณ์ที่ได้รับบันทึกไว้มากที่สุดตาม กฎหมายนะครับหรือในหนังสือที่เขาบันทึกไว้เขาเรียกว่ายาหลอกหนึ่งนะครับคำว่ายาหลอกหมายถึงฉันจะโปรดนะครับบริษัทยาต้องผลิตถึงผลของยาหลอกเมื่อทำการทดสอบยาใหม่ทุกตัว ยาหลอกคือยาเม็ดที่มีลักษณะเหมือนยาที่กำลังทดสอบแต่มีเพียงสารตัวเดิม เติมยาเฉื่อยเข้าไป และใช้กับยาจริงเท่านั้นนะครับ คือเขาเรียกว่า for all นะครับมันไม่มีคุณค่าทางยานะครับแต่ในการศึกษาทั้งหมดครับผู้ป่วยอย่างน้อย 30% รายงานผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์เช่นเดียวกับผู้ที่ใช้ยาจริง ไม่สามารถอธิบายผลของยาได้นอกจากระบบความเชื่อของผู้ป่วยทำให้ผล การรักษาเช่นเดียวกับยาจริง เมื่อผู้ป่วยได้รับยาโดยไม่รู้ผลของยาหลอกก็จะหายไปเมื่อคนไข้ไม่รู้ตัวก็ไม่คาดหวังการทดสอบในลักษณะที่ดำเนินการเพื่อพิสูจน์ว่าผลของยาหลอกเกิดขึ้นจาก การคาดหวังอย่างแท้จริง ไม่ใช่ปัจจัยอื่น ดร.สเตมบรานส์นะครับในปีคริสต์ศักราช 1964 ครับได้จ่ายยาเม็ดที่ไม่มีส่วนผสม ออกฤทธิ์ให้กับกลุ่มอาสาสมัครครั้งแรกที่ได้รับยาเม็ด ทางกลุ่มได้รับแจ้งว่าพวกเขาได้รับยาที่จะกระตุ้นความรู้สึกปั่นป่วนอย่างรุนแรงในท้องของพวกเขา ครั้งต่อไปครับอาสาสมัครได้รับแจ้งว่ายาเม็ดดังกล่าวเนี่ยจะช่วยลดการทำงานของกระเพาะอาหาร และทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกอิ่มและหนัก ครั้งที่3ครับที่อาสาสมัครได้รับแจ้งว่ายาเนี่ยเป็นยาหลอกและทำหน้าที่เป็นยาควบคุม แม้ว่าดร.สเตมบานส์นะครับจะได้รับประทานยาเม็ดเดียวกันทั้ง3ครั้ง แต่2ใน3ครั้งของกิจกรรมในกระเพาะอาหารของอาสาสมัครตอบสนองต่อ คำแนะนำที่ได้รับ ก่อนรับประทาน ยาเม็ดกระเพาะของผู้ถูกทดลองมีปฏิกิริยาตามที่คาดหวังไว้ การศึกษาพบว่าความเชื่อของผู้ป่วยจะได้รับผลกระทบอย่างมากจากวิธีการให้ยา ยาเม็ดใหญ่มีประสิทธิภาพมากกว่ายาเม็ดเล็ก ยาเม็ดสีมีประสิทธิภาพมากกว่ายาเม็ดสีขาว ยาที่มีรสขมมีประสิทธิภาพมากกว่ายาธรรมดา ยาฉีดมีประสิทธิภาพมากกว่ายาเม็ด ยาที่แพทย์จ่ายมีประสิทธิภาพมากกว่ายาที่พยาบาลจ่าย ว้าว ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งจริงๆนะผมก็เพิ่งไป หาอ่านแบบหลายเล่มก็เขียนแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ เป็นหนังสือที่อยู่ในจิตใต้สำนึกนะครับ คือเขียนเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกเท่านั้นนะครับ ที่แบบว่าจะเอาความจริงๆเนี่ยที่แบบว่ายาโน้นยานี้เนี่ยมาเขียนไว้แบบนี้ อย่างที่บอกครับว่ามันมีผลต่อธุรกิจในโลกทำให้ผมเนี่ยก็จะเป็น channel ลับๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ และยาที่แพทย์สวมเสื้อคลุมสีขาวเนี่ย จ่ายยาเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่ายา ที่แพทย์สวมเสื้อผ้าข้างถนนหรือเสื้อผ้าที่ธรรมดาธรรมดา ดังนั้นครับความเชื่อของผู้ป่วยต่อยานั้นขึ้นอยู่กับวิธีการให้ยา นะครับ แพทย์เบนสันครับจากนิตยสาร Time List Medical ระบุว่ายาหลอกสามารถมีประสิทธิภาพมากกว่า อะไรอื่นๆถึง 90% เท่ากับยาจริงขึ้นอยู่กับวิธีการใช้และคนให้ เมื่อทำการทดลองใช่ไหมครับยารักษาแผลเลือดออกแพทย์พบว่ายาดังกล่าวเนี่ยประสบความสำเร็จถึง 70% เมื่อนำมาใช้เป็นยาใหม่ที่มีศักยภาพ แต่มีเพียง 30% เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จเมื่อนำมาใช้เป็นยาทดลอง มีรายงานความสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างแพทย์กับผู้ป่วยในการศึกษาล่าสุด ผลของยาหลอกรุนแรงขึ้นเมื่อแพทย์บอกว่าผู้ป่วยเป็น ผู้มีส่วนร่วมตรงกันข้ามกับความสัมพันธ์แบบเฉยๆทำแบบตามที่ดร.เขาบอกนะครับในการทดลองครับรายงานโดยดร.จอห์นเบนเซนโกนะครับ1ใน3ของผู้หญิงที่เป็นมะเร็งที่ได้รับยาหลอกแทนการรักษาด้วย เคมีบำบัด ทำให้ผมร่วงนะครับเหตุผลเดียวที่ทำให้พวกเขาผมร่วงก็เพราะว่าเขาคาดหวังว่าผมจะร่วง นั่นไง นะครับ ผมบอกเลยว่า ทำไม คนเอเชียถึงเป็นโรคแบบนี้เยอะนะครับผมบอกเลยว่าความเครียดนะครับความกังวลความวิตกกังวลแล้วก็ การได้ยินอะไรมาผิดๆนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าผม อดใจไม่ไหวแล้วต้องเอาหนังสือเล่มนี้ออกมานะครับ ผลของยาหลอกมีประสิทธิภาพในการผ่าตัดอีกด้วยนะครับดร.บรูซ โอลิจูนะครับ โอลิจูนูนะครับใช้การผ่าตัดนะครับสองกล้องนั่นเองนะครับ ซึ่งผมบอกแล้วผมมีความรู้เกี่ยวกับการแพทย์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ผมยอมรับว่าผมเนี่ยเป็นผู้ชายที่เรียกว่าดูแลตัวเอง โคตรจะดีนะครับทำให้ผมเนี่ยต้องอ่านหนังสือเยอะทุกวันนะครับทำให้ผมรู้สึกว่า เข้าท่านะครับทีนี้ครับการผ่าตัดเนี่ยผ่านแผลเล็กๆนั่นเองในผู้ป่วย5รายครับในขณะที่อีก5รายเนี่ยเข้ารับการผ่าตัดหลอกโดยเขาเนี่ยได้การตัดเข้าถึงนั่นเองแต่ไม่มีการผ่าตัดหรือแก้ไขอะไรนะครับ2ปีต่อมาครับผู้ที่ ได้รับการผ่าตัดเนี่ยหลอกรายงานว่าได้รับประโยชน์จากความเจ็บปวดและมีอาการบวมที่ลดลงเท่ากัน ผู้ที่ได้รับการผ่าตัดจริง คนที่ในกลุ่มยาหลอกเนี่ย ถึงกับ แนะนำการผ่าตัดให้เพื่อนอีก2คนด้วยนะครับ การอภิปรายเกี่ยวกับผลกระทบของยาหลอกจะไม่สมบูรณ์หากไม่มีกรณีของมิสเตอร์ไลนะครับตามรายงานปี พุทธศักราช 2500 นะครับ นายแพทย์ไลครับกำลังจะเสียชีวิตด้วย โรคมะเร็ง นะครับนายไลนะครับไม่ใช่นายแพทย์นะครับและ นายแพทย์บรูโนนะครับคอฟโฟรนะครับแพทย์ของเขาให้เวลาเขามีชีวิตอยู่ได้ไม่กี่วันคุณไลค้นพบยาตัวใหม่ชื่อ เคไบโอเซนที่กำลังศึกษาอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับและเขาได้ขอร้องให้คุณหมอคอฟเฟอร์เนี่ยมอบมันให้กับเขาแม้ว่าดร.คอฟเฟอร์เนี่ยจะรู้ว่ามันสายเกินไปสำหรับยาชนิดใดที่จะรักษามิสเตอร์ไล แต่เขาก็ยอมจำนนและฉีดยาให้มิสเตอร์ไลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อดร.คอฟเฟอร์ครับกลับมาเมื่อวันจันทร์เขาสงสัยว่าคนไข้ของเขาเนี่ยจะมีชีวิต อยู่หรือไม่ นายไลก็ทำให้หมอประหลาดใจด้วยการตื่นตัวและกระตือรือร้น ดร.คอฟเฟอร์รายงานว่า เนื้องอกของคุณไลเนี่ยได้ละลายกลายเป็น เนยที่แบบ โดนความร้อนสูงๆก็ละลายแบบเยิ้มลงมาเลยนะครับ คุณไลกลับบ้านครับและทำกิจกรรมตามปกติจนกระทั่งได้ยินว่า เคไบโอไซเนี่ยไม่ได้ผลอย่างที่คาดหวังไม่นานครับนายไลก็กลับมาที่โรงพยาบาลและเสียชีวิตทันที ว้าว เขาไม่น่าไปฟังนะ <laughs> จริงๆหมอคอฟเฟอร์ครับตระหนักว่าผลของยาหลอกกำลังรักษามิสเตอร์ไลดังนั้นครับเขาจึงบอก เขาว่าเคไบโอไซเนี่ยที่ใช้ในการศึกษาเนี่ยวิจัยเพิ่งรายงานเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยนี่เป็นชุดเก่า นะครับแพทย์ฉีดยาให้คนไข้อีกครั้งหนึ่งและบอกเขาว่า ได้รับเคไบโอเซนสดๆใหม่ๆและเป็นงานวิจัยใหม่ด้วยและได้ผลดีอีกครั้งหนึ่งครับ อีกครั้งหนึ่งเนื้องอกก็ละลายเหมือนเป็นเนยที่บนเตาร้อนๆละลายทันทีนะครับและคุณลายก็ออกจากโรงพยาบาลแบบงงๆเลย นี่เป็นเรื่องจริงนะครับผมไม่ได้เอาเรื่องที่แบบโมเมหรือ ไม่มีความมูลอะไรจริงๆเนี่ยมาพูดเล่นนะครับผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องจริงแล้วเอามาจากหนังสือ ที่ผมแปลมากับมือด้วยตัวเองนะครับไม่มีขายในเมืองไทยด้วยนะครับผมรู้สึกว่า ทำไมนะนะครับทีนี้ครับ อ๋อที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีขายนะครับมันเป็นหนังสือแบบทางเรื่องจริงนั่นแหละนะครับยอมรับว่ามันมีเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับคุณลายก็ออกจากโรงพยาบาลนะครับ รายงานอีกฉบับหนึ่งระบุว่า คิโปไซยาตัวนั้นแหละนะครับไม่ได้ผลและการถูกวิจัยก็ถูกยกเลิกไปหลังจากทราบว่า นายลายก็กลับมาที่โรงพยาบาลและเสียชีวิต ทันทีอีกไม่กี่วันนะครับ1 2รอด3ไม่รอดนะครับประมาณนั้นแหละนะครับ ฉันจะยุติ ผลของยาหลอกด้วยคำพูดของโนแมน ไซโคนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือและสอนหลักสูตรบัณฑิต ศึกษาโดยอ้างอิงจากการรักษาโรคร้ายแรง ของเขาเองโดยใช้เสียงหัวเราะเพื่อกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันซึ่งเป็นระบบการรักษาที่มีอยู่ในร่างกายของเขาหลายปีที่ผ่านมาครับวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ระบุระบบหลักของการรักษาได้แก่ระบบไหลเวียนโลหิตระบบย่อยอาหารระบบต่อมไร้ท่อระบบ อัตโนมัติระบบประสาทพาราซิมพาเทติกและระบบภูมิคุ้มกัน แต่อีก2ระบบที่เป็นศูนย์กลางในการทำงานที่เหมาะสมของมนุษย์จำเป็นต้องได้รับการเน้นย้ำก็คือระบบการรักษาและระบบความเชื่อนะครับทั้งสองเนี่ยทำงานร่วมกันระบบการรักษาเป็นวิธีที่ร่างกายระดมทรัพยากรทั้งหมดเพื่อต่อสู้กับโรคระบบความเชื่อมักจะเป็น ตัวกระตุ้นการรักษา ที่รุนแรงนั่นเองนะครับ ท่านฟังเชื่ออะไรอยู่นั่นแหละนะครับคือคำถามที่ผมอยากถามทิ้งไว้ว่า ท่านฟังเชื่ออะไรในตัวของท่านฟังเอง ผมเชื่อตลอดเลยครับว่าสุขภาพร่างกายของผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นทุกๆวันผมเป็นคนหนุ่มสาวที่ มีจิตวิญญาณในการรักษาตัวเองได้ทุกวัน และทุกวินาทีผมคือผู้ชายที่โชคดี ผมเป็นผู้ชายคนนั้นที่มีเสน่ห์แพรวๆในทุกๆวันนั่นเอง โมว่าพอดแคสต์ครับต้องขอขอบคุณท่านฟังทุกท่านนะครับที่เข้ามาฟังในโมว่าพอดแคสต์และคอยกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ Channel นี้อาจจะดูแปลกในสายตาของท่านฟังนะครับ แต่ผมมาถ่ายทอดในสิ่งที่คนอื่นไม่ถ่ายทอดกันเท่านั้นเอง ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จในชีวิตของผม มีเงินมากมายก่ายกองถึง 8,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในการลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับ ขอขอบคุณไปถึงสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตด้วยนะครับ เป็นพลังงานในรูปแบบที่จับต้องได้ จับต้องไม่ได้ด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยเห็นในสถานที่ใหม่ๆทำให้ผมประสบความสำเร็จ และคอยปกป้องผมในทุกๆวินาทีที่ผมไป ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จในชีวิต และเจริญรุ่งเรืองมากมายขนาดนี้ และขอขอบคุณท่านฟังทุกท่านอีกครั้งนะครับ รักท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆนะครับ และจะรักตลอดไป ขอขอบคุณไปถึงจักรวาลกาแล็กซี่ใบนี้ ที่สำคัญครับขาดไม่ได้เลย จิตใต้สำนึกของผมเอง ขอขอบคุณนายมากเลยนะครับ ที่อยู่ร่วมกันกับผมมาโดยตลอด รักจริงๆเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ และที่สำคัญครับ เอ๊ะจักรวาลและกาแล็กซี่ขอบคุณอย่างอ๋อขอขอบคุณจักรวาลและกาแล็กซี่ด้วยนะครับ ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าความรู้ใหม่ๆที่ผมได้มานี่ก็เป็นการเชื่อมต่อระหว่างจิตใต้สำนึกกับจิตสากลนั่นเองนะครับ ซึ่งเรามองไม่เห็นหรอกนะครับ มองเห็นได้ตอนที่เราหลับตาเท่านั้นนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ